สวัสดีครับเจ มีถุงยางขายบ่ครับ
มียาวใส่ได้ล่ะ
ปาเทจะได้หนาผมกับซิบลูอยู่บ่ครับว่ามันสิพอใส่ได้นะเอาซีเก้ามาครับกล่องหนึ่งขอแบบมีปุ่มด้วย
โอ้มื้อแลงคือสิจัดชุดใหญ่เนาะมื้อแลง
อยู่แล้วครับแม่ และรับผมนี่มือแรงต้องฟ้าเหลืองหนึ่งทีบ่พอขอสอง
เอ้ย
อีหยังเนี่ยก็เลยมาเข้าประตูหลังบ้าน
ก็เขาเข้าประตูหน้าดูแล้วเขาก็อยากลองประตูหลังบ้างอะพี่มองเขาแบบนั้นสิ
เอาพอดีละมื้อนี้แม่เฮาก็อยู่
มื้อนี้แม่เธอก็อยู่บ่เขาบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลยอะ
แม่นไผล่ะบิวตี้คือมาเคาะประตูหลังบ้าน
แม่สวัสดีครับ นี่แม่เธอบ่
ว้ายหมอนี่ตะนี่
เขาลืมตากผ้า
เอาเซว่าสิแม่กันมานำกัน
เอาไว้ค่อยไปลอกอยู่โรงเรียน
ว่ามันสิไปใส่น้ำผู้ใดเด็กน้อยซุมื้อนี้มาเป็นจังซี่